ตอนนี้ผมก็ได้มาติดอยู่ในป่าดิบฝนแห่งนี้ ผมก็จะมีแค่มีดหนึ่งเล่มนะครับ ไม่มีอุปกรณ์ก่อไฟ ไม่มีอาหาร
ข้างนอกมันไหม้ก็จริงแต่ข้างในมันยังกินได้นะครับ
ไม่รู้นะครับว่าผมจะติดป่าได้กี่วัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้ผมเดินมาเจอกับ ต้นกล้วยนะครับ ต้นกล้วยใหญ่มากทุกคน แล้วก็ข้างล่างนี้ พอที่จะเป็น ทำเลราบๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ต้นไม้ใหญ่นะครับที่มันล้ม โอ้ โอ้โห ทากอีกแล้ว ทากเยอะมากจริง นี่ มันจะเข้ารองเท้าผม อือหือนี่ฮะ ตัวใหญ่มากนะพวกทากพวกนี้ โอ้ ผมต้องรีบหาวิธีการก่อไฟละ โอ้อยู่นี่ไม่ไหว
ตอนนี้ผมก็ได้ที่พักนะครับ มีหลังคาไว้กันฝนแล้วเวลาฝนตก สิ่งสำคัญที่สุดในการอยู่ป่าแล้วก็การเอาตัวรอดในป่าก็คือกองไฟนะครับ ยิ่งผมไม่มีอุปกรณ์ก่อไฟมาด้วยมันจะทำให้ มันจะยิ่งเพิ่มความลำบากเข้าไปนะครับฉะนั้นแล้วเราต้องงัดเทคนิคที่เรามีออกมาใช้นะครับผม ซึ่งเมื่อกี้ระหว่างที่ผมเดินมาเนี่ยผมเห็นไม้ไผ่ค่อนข้างเยอะนะครับ ผมจะใช้การจุดไฟด้วยไม้ไผ่เหตุผลก็คือมันหาได้ง่ายและโอกาสที่ติดไฟสูงมากแต่ถ้าผมใช้เป็นไม้ปั่นเนี่ย มันค่อนข้างที่จะมีเปอร์เซ็นต์น้อยมากๆนะครับเพราะว่าฝนมันตกต่อเนื่องมาเป็นเดือนแล้วมันจะผุนะครับผม มาเดี๋ยวผมจะไปเตรียมเชื้อไฟต่างๆเนาะเพื่อที่จะมาก่อไฟตรงนี้นะครับก่อนที่ฝนมันจะลงหนักกว่านี้และท้องฟ้าจะมืดนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ ผมก็เตรียมอุปกรณ์ทั้งหมดเสร็จแล้วนะครับ ในการก่อไฟในรูปแบบของธรรมชาติหรือว่าดั้งเดิมโบราณเนี่ย มันไม่ได้เหมือนไฟแช็กนะครับ ที่เรามีแค่ อาจจะมีแค่ฝอย มันก็สามารถจะติดได้แล้ว หรืออาจจะมีแค่ เชื้อไฟขนาดใหญ่เนี่ย มันก็สามารถจะก่อติดได้ถ้าเรามีไฟแช็กนะครับ แต่ในกรณีที่เราไม่มีนะครับ เราต้องเตรียมให้เยอะๆหน่อย เพราะว่าเรามีโอกาสแค่ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับ ในการที่จะก่อไฟ การก่อไฟแบบนี้ใช้แรงเยอะมาก จะทำให้เราหมดแรงก่อนนะครับ แต่มีอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเราไม่ทำหรือถ้าเราทำไม่ถูกวิธีนะ มันจะไม่ติดนะครับ ก็คือการสกัดร่องตรงกลางเนาะ เพื่อที่จะเอาไปขัดกับเจ้าตัวทีนะครับ โอเค มา เราจะมาบะกันนะครับ นี่นะผม ดูประมาณนี้นะครับ และผมก็จะเอา เชื้อไฟแบบละเอียดเลยนะครับผม เล็กๆแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็เอาไว้แค่ข้างๆรูเท่านั้นนะครับ เราจะไม่ปิดรู โอเค คลี่ๆให้มัน ไม่เกาะตัวแน่นนะครับ ให้ทุกคนดูไปพร้อมๆกันนะครับ ว่า มันจะติดหรือเปล่าเนาะ ให้ขอดยาวๆทุกคนได้รับชมนะครับ ผมจะไม่ตัดนะจนกว่าจะติดนะครับผม โอเค กดลงไปแบบนี้นะครับ อ่าถ้าพร้อมแล้ว ไปครับ โอเค โอ้โห ร้อนมากครับ แต่ยังไม่ติดนะครับทุกคน โอ้ โอเค ผมมีเวลาแค่ สองครั้งนะครับในการก่อไฟ มา จะเตรียมใหม่นะ มา หลังจากครั้งแรกมาไม่ติดนะครับ ผมก็ได้ทำใหม่เนาะตัดให้มันสั้นลงแล้วนะครับ เจาะรูใหม่ นี่จะเป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ ผมจะก่อไฟ โอเคขอกำลังใจด้วยนะครับไม่งั้นผมจะไม่มีกองไฟใช้นะ โอเค หาไม่ได้ก่อนนะ อ่าติดครับติดติดติด เห็นไหมครับควันขึ้นไหมครับ อ่า อ่าควันขึ้นนะครับ ใช้ควันจากใช้ลมจากจมูกเปล่านะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ อยู่ข้างหลัง โอเค ฝนตกอีกแล้วทุกคน เฮ้ เย่ ฝนตกพอดีนะครับ ใส่เลยเชื้อไฟขนาดใหญ่ วู้ ผมจะเก็บเอาไว้นะครับอุปกรณ์ก่อไฟที่ผมทำ เพราะมันจะช่วยชีวิตผมได้ในโอกาสต่อไปนะครับหรือว่าในสถานที่ที่ ผมจำเป็นต้องใช้ไฟนะครับผม ขอบคุณพระเจ้า วู้ แล้วผมก็ได้กองไฟแล้วตอนนี้ ตอนนี้ผมต้องทำการย้ายกองไฟมาไว้ฝั่งนี้นะครับเพราะว่า ลมโกกมาตรง บริเวณเนินเขานะครับทำให้ ตรงนี้เนี่ยจะดีกว่าเนาะมันจะได้ไม่ ลมควันตัวเองนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เตรียมเชื้อไฟมาบางส่วนเนาะแล้วก็มีกองไฟแล้วแต่ว่าผมยังไม่มีที่นอนนะครับ ผมต้องไป หาทำที่นอนก่อนนะครับก่อนที่ท้องฟ้ามันจะมืดเนาะ แต่อย่างน้อยๆนะครับ เราก็มีหลังคาไว้แล้วเนาะ พอก่อไฟได้ปุ๊บเนี่ยฝนก็ตกทันทีนะครับเหมือนท้องฟ้าอากาศรู้ใจ โอเคแต่ก็อย่าเพิ่งประมาทนะครับอยู่ป่ามัน อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับผม ตอนนี้ที่พักผมก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองขึ้นไปดูเนาะว่ามันจะขึ้นได้ไหมแล้วก็นอนได้หรือเปล่านะครับ มา อ่ะ ที่พักของผมก็เป็นเปลนะครับ ที่ทำง่ายๆเนาะ อย่างน้อยๆก็คือมันต้อง ยกพื้นนะครับอืมผมจะไม่นอนพื้นเด็ดขาดเลยเพราะว่าปรสิตทากดูดเลือดมันเยอะมาก มา เดี๋ยวจะขึ้นไปดูนะว่าได้หรือเปล่านะ นี่ โอ้โห สบายทุกคน นี่นะครับ ตรงตรงกลางเนี่ย มันก็ ไม่เอียงนะครับ ผมมาขาพาดแบบนี้ผมก็ไม่ตกนะเพราะน้ำหนักมันค่อนข้างที่จะ ถ่ายเทนะครับ ว้าว สุดยอด พื้นที่ที่ผมจะนอนนะครับ ก่อนที่ผมจะเอาใบตองนะครับไปปูบนที่นอนของผม ผมต้องเอา มาลนไฟให้มันแห้งก่อน เพราะว่า ถ้ามันเปียกเนี่ยมันจะ นำความเย็นหรือว่าเก็บความเย็นความชื้นได้ดีนะครับ แล้วผมต้องเอามาลนไฟให้มันแห้งซะก่อนนะครับผม ก่อนที่จะเอาไปปู บนเปลนะครับ โอ้ย ตอนนี้ก็ท้องฟ้าเริ่มมืดแล้ว ผมยังไม่ได้กินอะไรเลยนะ ก่อนที่ท้องฟ้าจะมืดนะครับ ผมยังพอมีแสงสว่าง ที่จะไปหา หัวปลีนะครับ มาเผากิน เมื่อกี้ผมเจอหัวปลีอยู่ตรงนี้ลูกนึง โอ้ อ๋อนี่ไง นี่นะครับ หัวปลีป่านะครับผม หนึ่งลูกก็น่าจะเพียงพอนะครับ ป่ะก่อนท้องฟ้าจะมืดเนาะ ผมก็จะเผาหัวปลีเลยนะครับ นี่เลยข้างในนี้เลยนะ โอเค โอ้ตอนนี้กองไฟผมได้ที่มาก ตอนนี้ฝนก็ปล่อยๆอีกแล้วนะครับ หวังว่ามันจะไม่ตกหนักนะ ตอนนี้นะทุกคน บรรยากาศนะครับผมบอกว่าหดหู่มากๆนะ ถ้าผมยังสร้างที่พักไม่เสร็จ และไม่มีกองไฟนะครับไม่อยากจะคิดแล้วว่ามันจะอยู่ลำบากขนาดไหน และถ้าหากว่าผมยังอยู่บนพื้นเนี่ยครับ อันตรายนะครับเพราะว่าอย่างที่ทุกคนเห็น เจ้าปรสิตเนี่ย มันเยื้อเยี้ยเต็มพื้นเลยนะครับมันคอยที่จะขย้ำเลือดของเรา อย่างน้อยผมก็ต้องทำยกพื้นเอาไว้ก็อุ่นใจครับ โอ้ หัวปลีตก โอ้โหพี่น้องเรียบร้อยครับทีนี้ต้องลงจากพื้นแล้วแหละ โอ้ แม้แต่หัวปลีก็ยังไม่อยากให้ผมกินนะ อย่างน้อยเนี่ยผมก็มี อ่าสารอาหารนะครับเบื้องต้นตกถึงท้อง มาเดี๋ยวเราจะมาดูว่าหัวปลีเป็นยังไงนะครับนี่เลย ยังพอมีแสงสว่างตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับข้างนอกมันไหม้ก็จริงแต่ข้างในมันยังกินได้นะครับ ก็ นี่นะครับอาหารของผม อืม ขอบคุณพระเจ้าสำหรับอาหาร อืม อืม อืมดีมาก นี่คือ แหล่งสารอาหารแหล่งวิตามินเลยนะครับ อืม อืม เหมือนกลิ่นข้าวโพด เหมือนพวกข้าวโพดปิ้งข้าวโพดย่างอะไรอย่างนี้เลยครับ อ๋อหิวมาก อืม อืม อ่า อร่อยจริง อืม ตอนนี้ผมก็กินหัวปลีหมดแล้ว เป็นอาหารที่ตกถึงท้อง ครั้งแรกในวันนี้นะฮะ แต่ผมก็ต้อง ขออนุญาตขึ้นนอนนะครับโดยที่ผมก็จะใช้ใบตองเอามาลนไฟให้แห้งแล้วก็เอามาทำเป็นผ้าห่มนะครับ หวังว่า คืนนี้เนี่ยมันจะผ่านไปด้วยดีนะครับ แล้วก็ฝนจะไม่ตกหนัก เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โดนฝนเล่นงานแต่เช้าเลยครับโอ้ โอ้ตัวโคตรใหญ่ทุกคน ผมก็ยังได้เหินนะฮะ